วันนี้จะพาไปหา marker ที่อยู่ตรงล็อบบี้กันเลย เริ่มจากเออแถวแถวล็อบบี้นี่แหละอยู่แถวแถวล็อบบี้ อันดับแรกเราเจอกับ camo marker ต่อไปเป็น purple marker แล้วก็ ball marker ดังนั้นนี่มันจะยากหน่อยนะ เออได้แล้ว lime marker แล้วกันแล้วก็ไปเอา khaki marker อีเสียอยู่โอ้
Khaki marker is near you.
เอ
Oh. Hey.
แล้วก็หาทางที่จะไปเอา orange marker orange marker orange orange marker สีส้ม marker นะ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ยากแค่เข้าหารูไปแค่นี้เองมันไม่ยาก เนี่ยเจอแล้ว จากนั้นเราก็เข้าไปใน Teleport Gallery แล้วก็ไปเอา delete marker เครื่องหมายลบแล้ว ลบเครื่องหมายแล้ว จุดๆแล้วก็มันก็มาเอา Magenta Void ไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองนะ นี่แหละ Magenta Void คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะอยากให้หา marker ตรงโซนไหนก็บอกมาได้เลยนะ ลืมลืมมีอีกสอง marker เดี๋ยวอันนี้พิมพ์ผิดนะ พิมพ์ผิด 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 ต้องพิมพ์ตามแบบนี้ มันต้องอย่างนี้ Castle Marker is here อยู่ ต่อไปก็พิมพ์ว่ารูปหัวกะโหลกเลย ก็คุณจะได้ผู้ให้อภัย Forgot Girl เนาะ Forgot Girl Forgot Girl เราไม่มีอะไรแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย